เนี่ย ขวามือมีที่จอดรถ เรากำลังจะจอดรถนะคะ
จอดแถวนี้เหรอ
ใช่ จอดอยู่เดิ่นนี้แหละ
อุ๊ย อันนั้น
จอดอยู่เดิ่นนี้แหละ
เข้าไป
เออ จอดนี่ละ อย่าเข้าไปเลิกหลาย มันสิลงขี้ตม อันนั้นห้องน้ำ ถึงแล้ว มาฮอดหมาคือไปนอนเฝ้าเรา เอ้า ทำไมหมาน่ารักจังเลย กัดบ่นี่คะ กัดบ่คะนี่ เอา คือย่างนำก้นเฮาคักแท้ ฮะ อะไร โอ้ โอ้ บ้ง บ้งเหรอ ค่ะ ชื่น
เปิดทรัพย์ 50 บาทค่ะ
เปิดทรัพย์ใหญ่ที่จริงก็ขายร้อยนี่แหละ มันบ่มีแขกถูก
อันไหนเปิดทรัพย์แม่ อันนี้บ่
จ้า อันใดก็ได้ลูก เลือกเอาเลย คู่มัน
นี่คู่
ตัวนี้คู่ตัวนี้
มันต้องเอาเป็นคู่บ่
เดี๋ยวก็จะเอาลูกอ่ะ อันนี้สูงเด้อลูกเด้อ 50 เท่ากันนั่นแหละ เลือกเอาเลย จ้า
อ๋อ อันเป็นอันนี้เลยบ่ รอบนี้เป็นอันนี้เลย
อันนี้เอาด้วยเด้อ
อยากได้โชคลาภคือกัน <laughs> อันใดงามกว่ากันแม่ คือกันเบิดบ่
คือกันพอกัน เอาอันใดก็ได้ลูก
แม่ อันนี้
เพราะว่าขึ้นแล้วบางอย่างนี่
หยิบได้เลย
จ้า หยิบได้เลยค่ะ
โอ้ย
เพราะว่าขึ้นแล้วใหม่
หยิบได้เลยบ่คะนี่
จ้ะ
หยิบมาแล้วหนึ่งอัน เอ็มอ่อนใจ จ่ายให้ก่อนแน่เด้อ เอ็มอ่อนจ่ายให้ก่อนหน่อยนะ
ได้ค่ะ
บัส โอ้ย เฮามาบ่ทันฝน ฮะ
จ้ะ ฝนตกแฮงแฮง
นี่นี่ค่ะ จ่ายให้แล้วบ่
ได้แล้ว
จ้ะ
หอบมาอย่างดี เข้ามาถึงแล้ว ชุ่มชื่นนะ
ไม่มีใครมา
ชุ่มชื่นมาก โอ้ เพิ่นเฮ็ดใหม่ตัวนี้ เพิ่นเฮ็ดใหม่ ฮะ โอ้ย ล็อกหน่อยเด้อ
ล็อกแล้วบ่
ตรงนี้เป็นศาล ตรงนี้เป็นศาลเด้อค่ะพี่น้อง ข่อยพามาไหว้ปู่ โอ้ เพิ่นก็มีพ่อพราหมณ์เฮ็ด เพิ่นมีพ่อพราหมณ์ทำความสะอาดอยู่ เพิ่นปูกระเบื้องใหม่ตอนนี้ บ่รู้จัก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ไหนดูซิ นั่น นั่น อุ๊ย นั่น
นั่น
จับดีๆ จับดีๆ
เดี๋ยว
เออ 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 ถึงแล้ว ถึงแล้ว
ใช่ไหม
จับไว้ นั่นเด เป๊ะเลย โอเคนะ เออ สวย สวย
วางเลย
สวยเลย สวยเลย วางลง วางลงเทื่อละอัน วางตัวใดก่อนก็ได้ ค่อยๆ วางลง ซูมมัน ซูมมันนี่ โอเค โอเคค่ะ
ให้กว่านี้ดีกว่าเก่า อยู่กว่าใจ พระพรชัยองค์ปู่เจ้าแก้วลูกหลานมาแล้วเด้อปู่เด้อ มาตำบลหนองวัวสร้างความเจริญ ลูกหลานสู่ 300 ปี ถือว่าเป็นลูกหลานองค์เจ้าปู่ลือไว้ในการเรียนมีโชคลาภและเป็นเจ้าคนในคนมั่งมีศรีสุขเป็นราชการ โชคลาภมากมายมหาศาลแก่เจ้า บัญชีแอปโทรศัพท์มือถือเต็มไปด้วยเงินรอ 10 รอ 5 เด้อ เงินตราต่างประเทศ เงินดอลลาร์ พลิกผันมาเป็นดวงมหาเศรษฐีด้วยนะโมพุทธายะ มัดเบิดทุกคนทุกคนกันสิ ให้คาถาเงินล้านพร้อมกันดูเนาะ เอายื่นมือมาดูบัดนี้ สองสามคนหมู่เจ้าดูนะครับผม สิทธิพุทธัง สิทธิธัมมัง สิทธิสังฆัง พุทธังมหาปสิทธิเม ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เจ้าปู่อือลือแม่ย่าแก้วกันระยาเทวีลูกหลานมาแล้ว จากเมืองพรเจริญสู่ 300 ปี รัตนนครบึงหลงหลงจงกราบไหว้ขอพร ให้มีโชคบันดาลใจทั้งสามท่านนับตั้งแต่พุทธังจงเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิดด้วยนะโมพุทธายะ พุทธะนำเงิน ธรรมะจงนำทอง สังฆะนำมาขอของ เอนะจาดิตินะมามิมา เงินทองทั้งสามท่านจงไหลมา นะจาดิติมะกลาลุติโกลนาโตรหิตายะ สัพพะปาณินังปะเลตวาตมิตปาปันโตสัมโพมุตตมัง เอเตนะสัจจมุตตเมจายะ มังคลังหลังพุทโธโภคะนะมามิหังนะปูน้ำ ขอความด้วยศักดิ์สิทธิ์กับองค์เจ้าปู่นิมิตผลบันดาลดลลูกหลานทั้งสามท่านมาจากเมืองพรเจริญผลทุกข์สุขสดใสเด้อ บ่ว่าเจ้าเยือนงานลานนวดเนาะ โรงพยาบาลก็จริงแท้ แม้แต่ไว้การเรียนทุกเจ้าสามคนสมหวังดังตั้งใจ อุปสรรคทุกอย่างจงเปลี่ยนแปลง ทรัพย์สินเงินทองกองให้เถิด ลาภยศเกิด สมดังจิตเราอธิษฐานกิจการครอบครัวให้ลูกหลานมั่นคงลงตัว มีโชคนำลาภเงินทองหลั่งไหลเป็นร้อยล้านพันล้านดอลลาร์ ด้วยนะโมพุทธายะ ขอทั้งสามท่านเฮงๆ ปังๆ แล้วก็รวย รวย ร วย
สาธุ
ให้เดินทางปลอดภัยนะ อย่าไปค้ำรถค้ำบ้านให้ผู้ใดเป็นเด็ดขาด มันสิขึ้นโลงขึ้นศาล ลายมือเป็นคนใจจี เส้นดวงชะตาชีวิตโค้งอย่างสวยงาม เส้นดวงใจ อันนี้เส้นดวงสมอง นี่เส้นดวงชะตาชีวิต ดวงชะตาชีวิตเจ้าดี เพราะว่าเส้นโค้งอย่างสวยงาม ฝั่งนั้นเด้เป็นไงเบิ่งฝั่ง โค้งงามทั้งสองฟากฝั่งเนาะ แต่ว่าคือใส่เงินหลายแท้นี่ นี่เบิ่งนะ เส้นการเงินบารมีทางการเงินมันบ่ค่อยตรง มันซับซ้อนกันมา แสดงมันมีแนวการใส่ใจเงินทอง แต่ว่าเส้นดวงชะตาชีวิตสองฝั่งเจ้าดีดีเนาะ เป็นคนใจกว้าง คนใจกว้างหมายความว่าไงดี มักเหลือตนคน เส้นดวงชะตาชีวิตกับเส้นสมองห่างกันทั้งสองฟากฝั่งบ่ คนแบบนี้สิมักเหลือตนคนอื่น บางเทื่อบางทีไปถืกขี้ตั๋วขี้ต้มเขาก็ยอม เหลือตนคนเนาะ เงินเขาเจิม ปีนี้ดวงชะตาเงินทองออกหลายอยู่เด้ ใส่เงินใส่ทองดีๆ เดินทางไปใส่เจ้าใส่เงินดีปีนี้ แต่ว่าเดือนกรกฎาจากวันเกิดไปสิเป็นเรือนหลวง ปีหน้าเป็นปราสาทราชวัง 2 ปี เฮ็ดหยังทำหยังมีสิมีแต่ความสุข อยู่ร่มเย็นเป็นสุข บุญเก่าเกื้อหนุน บุญนำพาความสุขความเจริญมา มีผู้อุปถัมภ์ทางการเงิน เพิ่นว่าสิมีคนเอาเงินในทองมาใส่บ่แน่แหละ เพิ่นว่าเนาะ
กระเป๋าเงินกันน้ำบ่รู้บ่ จะมาอะไรคะ เนี่ยหมาแบบมาเฝ้าดีแฮง
หมามักรถมัน
เนี่ยแฮง หมาผู้ใดนี่ แม่หมาผู้ใดจ้ะ เว้ย เว้ย มันก่อแม่ โอ้ย ไม่ อันนี้ก็ไปปั๊ม ไปหาร้านกินข้าวก็ได้มั้ง